น่ารักด้วยโอ้ยดูโอ้ยดูขาดูขาโอ้ยเอ็นดูโอ้ยหนูอยากกินครับพ่อจ๋าโอ้ยดูท่าโอ้ยแล้วดูพุงน้อยๆ <laughs> เอ็นดูมากขอบพระคุณคุณแม่ที่ท่านเมตตาสนับสนุนหญ้าอร่อยๆให้กับลูกๆนะคะลูกนางถูกใจเหลือเกินค่ะนะคะ
แม่แม่เก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ ทางไหนทำนาแล้วบ้างเนาะ เป็นยังไงบ้างคะ ฝนดีไหมคะ ทางนี้เนี่ยฝนดีค่ะ ปีนี้แต่ขออย่างเดียวน้ำอย่าท่วมเลยค่ะ นี่ก็เป็นสระน้ำน้อยๆนะคะ คุณปู่เขาเลี้ยงปลาไว้ค่ะแม่แม่ นี่
สวัสดีค่ะ
เสียงก่อนเสียงแล้วเสียงเสียงแล้วเสียง
โอ้ยแสงแรงมากเลย
เสียงแล้วเสียงเสียงแล้ว เสียงแล้ว
แม่โดจี
เสียงก่อนเสียงแล้วเสียง
คิดฮอดแห้งแห
เสียง้ก่อนเสียงแล้วเสียงแล้ว
ง เยอะ สวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่ค่ะแม่ๆวันนี้นะคะคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีท่านสนับสนุนฝากหญ้าให้เด็กๆนะคะ 2,000 คะแนนเป็น60มัดนะคะมาทางนี้30มัดค่ะตกไปเชือกละ10มัดนะคะไว้ให้ลูกนางกับพ่อแสนอยู่ที่บ้าน30มัดเป็นเชือกละ15มัดนะคะนี่ก็จะให้เชือกละ5มัดก่อนค่ะแม่ๆนู้นค่ะเต็มรถเลยนะคะ ให้เชือกละ5มัดก่อนนะคะเพราะว่าถ้าไป10มัดเลยกลัวเขารีบกินเดี๋ยวจะท้องอืดท้องเฟ้อเอาเนาะนะคะ เชือกนี้คุณนายโดสีนะคะ โอ้โห อร่อยอร่อยถูกใจวัยรุ่นเลยนะ ทางนู้นสุดหล่อของเราค่ะคุณตาอยู่มุมนู้นนะคะ ทีแรกว่าจะไลฟ์สดแต่ว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจค่ะแม่ๆนะคะ มืดครึ้มโจะพรึมพรึมมาเลยค่ะความจริงไม่ได้สว่างเหมือนในวิดีโอนะคะ คือมืดฟ้าร้องเลยแต่ว่าน้องนิกปรับแสงปรับสีเอาเนาะนะคะถัดมาทางนี้จะเป็นน้ำโมคนสวยค่ะ อุ้ยมืดเลยอ่ะใกล้ๆหน่อยจะได้สว่างสว่าง น้ำโมกินอยู่ตรงนี้นะคะขอบพระคุณคุณแม่ที่ท่านเมตตาสนับสนุนให้กำลังใจเด็กๆนะคะได้กินทุกเชือกแน่นอนค่ะแม่ๆท่านใดสนับสนุน ผลไม้หรือว่าสนับสนุนหญ้าฝากมาให้เด็กๆนะคะเราเอามาให้แน่นอนค่ะ แล้วก็มีต้นสับปะรดด้วยนะคะเห็นไหมเอ่ยนี่ค่ะพี่อิงขนมาไว้ให้กับหนุ่มสาวที่สวนนะคะหลายๆท่านสงสัยเอ๊ะน้องนิก เด็กๆที่สวนได้กินหญ้ากินอาหารเหมือนพ่อลูกอยู่ที่บ้านหรือเปล่านะคะต้นสับปะรดนี้ก็มาจากคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีท่านสนับสนุนอันนี้รอบที่2นะคะเดือนนี้มา2รอบค่ะ เพราะว่ามารอบละครึ่งนึงนะคะด้วยที่เรา <laughs> จองได้ครึ่งนึงต้องแบ่งบ้านอื่นด้วยเนาะแม่ๆค่ะหน้าฝนก็เป็นที่ต้องการของทุกๆบ้านเลยนะคะ คุณแม่ท่านก็สนับสนุนให้2รอบเลยนะคะครึ่งรถ10ล้อนะคะเด็กๆก็ได้กินทุกเชือกนะคะรับประกันได้เลยว่าได้กินทุกเชือกอย่างแน่นอนนะคะ นี่ตอนนี้กินหญ้ามัดไปก่อนอีกครึ่งหนึ่งลงไว้ให้เด็กๆไว้กินตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวไว้พี่อิงมาให้กินตอนเย็น เด็กๆเนี่ย อยู่กลางคืนเนี่ยพี่อิงนอนเฝ้านะคะพี่อิงนอนเฝ้าเด็กๆที่สวนนะคะแม่ๆไม่ได้ทิ้งเขาไว้โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลนะคะ <laughs> โอ้ยในทุ่งนาในท้องเลนะคะ <laughs> เขามี พี่อิงนอนเฝ้าทุกคืนนะคะคุณปู่ก็ อยู่ที่นี่จนดึกเลยค่ะ 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะคะจึงจะเข้าไปนอนที่บ้านนะคะแล้วก็จะเป็นพี่อิงที่เป็นคนนอนเฝ้าเด็กๆอยู่ที่นี่นะคะ อร่อยอร่อยถูกใจเลย คุณนายโรจี คิดฮอด แห้งแห้ง อย่ามาหยุ่งเด้อกำลังกินเนาะ <laughs> อย่างคุณตาแสนดีจะกินช้าๆหน่อยนะคะแม่ๆดูค่ะข้างหลัง จะช้ากว่าสาวๆเขาหน่อยเพราะว่า ฟันไม่ครบแล้วนะคะ <laughs> ฟันไม่ครบแล้วเนาะ ต้องเคี้ยวแบบ save ตัวเองมากพอสมควรเลยค่ะ คุณนายโดสีก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ค่ะแม่ๆดูค่ะ ตุ๊ปุ๊อยู่ค่ะ นี่ อร่อยอร่อยถูกใจวัยรุ่น <laughs> พุงย้วยเลยนะคะ ใครว่าลูกๆบ้านเราผอมเนี่ยมาดูตัวจริงเลยแล้วกันค่ะ <laughs> ไม่ต้องดูผ่านกล้องมาดูตัวจริงเลยนะคะเด็กๆได้กินอาหารอิ่มทุกมื้อแน่นอนค่ะแม่ๆถึงน้องนิกไม่ได้ถ่ายแต่ว่ารับประกันได้เลยว่าเด็กๆได้กินอิ่มทุกมื้อนะคะพี่อิงกับตาอ้วนไปตัดทุกวันค่ะตัดหญ้าหาอาหารถึงเราไม่มีหญ้าเราก็ไปหาต้นไม้นะคะ ถึงเราไม่มีต้นไม้เราก็หาหญ้าหาทุกอย่างคือทำให้เขาอิ่มนะคะหาให้เขาอิ่ม นี่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นช้างจะไม่อยู่ จะไม่ออกอ้วนๆแบบนี้แน่นอนนะคะดูนะโมค่ะแน่นดึบค่ะ นี่ค่ะ ถ้าช้างผอมเนี่ยจะมองออกเลยว่าผอมนะคะแม่ๆดูไม่ยากนะคะดูไม่ยากเนี่ยค่ะ นี่แน่นดึบเลยนะโมเนี่ยพุงออกแรงมากเลยนะคะ เนี่ยแม่ๆเห็นไหมเอ่ย ดูค่ะแบบ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ ครึ่งวงกลมเลยนะคะ อ้วนตุ๊ปุ๊เลยนี่เราขน ต้นไม้ต้นถ่อนนะคะไปให้ลูกนางกับพ่อแสนด้วยค่ะ ระหว่างนี้ก็ให้เด็กๆกินหญ้าไปนะคะยังไงเป็นกำลังใจให้หนุ่มสาวที่สวนด้วยนะคะท่านใดอยากจะสั่ง หญ้าเพิ่มเติมหรือว่าสั่งผลไม้นะคะฝากมาให้เด็กๆที่สวนก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาฝากมาให้หนุ่มสาวที่สวนด้วยนะคะโอ้โหคุณนายโดสี ปรือตาเลยจ้าตาปรือเลยนะคะ อร่อยอร่อยถูกใจวัยรุ่นมากเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูพ่อลูกกันต่อนะคะไปค่ะ เห็นนาข้าว กำลังขึ้นสวยค่ะแม่ๆเก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ ทางไหนทำนาแล้วบ้างเนาะ เป็นยังไงบ้างคะฝนดีไหมคะ ทางนี้เนี่ยฝนดีค่ะปีนี้แต่ <laughs> ขออย่างเดียวน้ำอย่าท่วมเลยค่ะ นี่ก็เป็นสระน้ำน้อยๆนะคะคุณปู่เขาเลี้ยงปลาไว้ค่ะแม่ๆนี่เดี๋ยวน้องนางมาจัดการแน่นอนจ้า นี่ บรรยากาศดีมากค่ะแม่ๆ อากาศดีดี โอเค
ก่อนสวยด้วย
สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่ สวัสดีค่ะสวยก่อน
ความพ้อยขานะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านสนับสนุนไว้ให้ลูกนางกับพ่อจ๋าด้วยนะคะ ในส่วนของลูกนางกับพ่อจ๋าก็จะป้อนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้กินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณคุณแม่สำหรับ ต้นสับปะรดอีกครึ่งหนึ่งนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเนาะ ช่วงนี้ต้นสับปะรดก็จะขายดีมากเลย เพราะว่าไม่มีหญ้าเลยนะคะ <laughs> หญ้ามัดก็อาทิตย์หนึ่งขาย2ครั้งค่ะแม่ๆ ต้นสับปะรดตอนนี้ก็ 90% ของอาหารของลูกๆต่อมื้อหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่า มันขาดแคลนมากจริงๆค่ะนะคะ ฝนก็เพิ่งจะตกได้ 2-3 วันนะคะ เชือกละ5มัดไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ที่ท่านเมตตาเด็กๆทุกๆเชือกเลย ขอบคุณค่ะอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ
สวยก่อน
น่ารักด้ว
เสียงด้วยเสียงด้วยเสียงด้วย
ยโอ้ยดู
น่ารักก่อน
โอ้ยดูขา ดูขา โอ้ยโอ้ยเอ็นดู
น่ารักชูๆก่อน
โอ้ยหนูอยากกินค่ะพ่อจ๋าโอ้ยดูท่า
ดูน่ารักชูๆก่อนน่ารักชูๆก่อนน่ารักก่อน
โอ้ ยแล้วดูพุงน้อยๆ <laughs> เอ็นดูมาก ขอบพระคุณคุณแม่ที่ท่านเมตตาสนับสนุนหญ้าอร่อยๆให้กับลูกๆนะคะ ลูกนางถูกใจเหลือเกินค่ะนะคะ เดี๋ยวเท่านี้ก่อนก็ได้ตาอ้วนเชือกละ3มัดก่อนก็ได้ให้เขากินหมดก่อนนะคะ ลูกนางกับพ่อแสนนี่ให้เขาเรื่อยๆค่ะแม่ๆนะคะ <laughs> ถูกใจใช่เลย กลัวพ่อจ๋าไม่ให้หม่ำขาอ่อนเรี่ยวแรงหมดนะคะ <laughs> พลังหมดเลยค่ะ ถูกใจมากเลย ตอนนี้บรรยากาศฝนรินนะคะ แม่ๆ ตอนเย็นๆ น้องนิกถ่ายวิดีโอช่วง5โมงเย็นค่ะ ทางไหนฝนตกบ้างเนาะ วันนี้ไม่ได้พาน้องนางออกเดินเลยค่ะ ฝนรินนะคะ ฝนริน ก็เอาที่ชัวร์ดีกว่าเนาะแม่ๆ กลัวพาออกไปแล้วฝนหนักกว่าเดิม ไม่อยากให้ลูกโดนฝนนะคะ ส่วนพ่อแสนปีที่แล้ว หายตกมันช่วงเดือน มิถุนาค่ะ เดือนหน้าที่จะถึงนี้นะคะ มารอดูปีนี้ว่าจะหายตกมันเดือนหน้าไหม ถ้าหายตกมันเดือนหน้าก็ไปทำงานตามปกตินะคะ แล้วก็ พ่วงกันไปเหมือนเดิมค่ะ <laughs> แม่ๆจะได้ชมความน่ารักของพ่อลูกเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะ ช่วงนี้ก็เบาของหวานมากเลยค่ะ เบาลงมากเลยนะคะ ดูลูกนางอร่อยอร่อยมากค่ะ ดูแก้ม <laughs> ถูกใจมากเลยค่ะพ่อลูก อร่อยใช่ไหมคะคนเก่ง หญ้านี้จะอร่อยนะคะ แต่ว่า บ้านนี้เนี่ยถ้าให้กินเยอะจะท้องอืดจะปวดท้องนะคะ แต่ทีนี้ก็ให้ทีละ3มัด ไม่เกิน5มัดนะคะ ต่อรอบ ถามว่ากินได้ไหมกินได้ แต่ว่าถ้ากินเยอะทีเดียวตุ้มเดียวเนี่ยปวดท้องนะคะแม่ๆ ต้องกินไปเรื่อยๆจ้า เวลาเห็นเขากินอย่างนี้ก็แฮปปี้นะคะ กินไปด้วยหูพิ้วพิ้วพิ้วไปด้วย <chuckles> อร่อยอร่อยถูกใจเลยค่ะ ก็ได้หญ้านี้นะคะ ช่วยแซม ต้นสับปะรดนะคะ แล้วก็ได้หญ้า นู่นที่ซื้อเขาหน่อยนึงค่ะ แม่ๆตัดเอานะคะ ก็ขาดแคลนจริงๆค่ะตอนนี้ อยากให้หน้าฝนมาเยอะๆ <chuckles> สักอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์นะคะ นี่หญ้าขึ้นสวยได้จะได้ไม่ขาดแคลนขนาดนี้นะคะ ครบแล้วบอก หมดแล้วบอก เหลืออีก2หอบ นี่ก็ให้ต้นตุงหุงต้นถ่อนเด็กๆกินด้วยนะคะ แม่ๆผสมกันไปเนาะต้นไม้ด้วย ช่วงเปลี่ยนฤดูนี่กลัวเด็กๆจะท้องเสียค่ะ บางบ้านถ้าเด็กๆไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ภูมิไม่แข็งแรงเนี่ย อาจจะท้องเสียได้นะคะ ช่วงเปลี่ยนฤดูแบบนี้ ได้กินต้นไม้ผสมบ้างจะดีต่อสุขภาพร่างกายของเขานะคะ ระบบภายในจะดีค่ะแม่ๆ
ได้แล้ว
ฮะ
ส่งได้แล้วบอกไป
เขียบขึ้นมาที่ตะวัน บอก โอเคค่ะ ยังไงขอบพระคุณคุณแม่ที่ท่านเมตตาสนับสนุนให้กำลังใจเด็กๆนะคะ เดี๋ยวน้องเล็กจะป้อนเรื่อยๆเลยค่ะวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ